เทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันทำให้คนเรามีอายุยืนยาวมากขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็พบว่าคนยิ่งมีอายุมากขึ้น ก็ยิ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย ความพิการและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย สูงวัยใจแซ่บคลิปนี้นะคะ จึงทำขึ้นมาเพื่อบอกเล่าถึงสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุที่มีความพิการ ให้ได้ทราบกันและเราก็อยากจะจุดประกายให้ทุกคนในสังคมนั้นนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องนี้กันอย่างจริงจังค่ะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบการให้บริการไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก่อนไปติดตามค่ะ ท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ ช่วยกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้ และต้องขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกการแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าเมื่อคนเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น สภาพร่างกายและการทำงานในระบบต่างๆ ในร่างกายนั้นจะเสื่อมถอยลงไปนะคะทำให้ผู้สูงอายุต้องพึ่งพาคนอื่น และต้องการความช่วยเหลือดูแลมากขึ้น แต่ด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์และสาธารณสุขที่พัฒนาไปมากทำให้อัตราการเสียชีวิตด้วยโรคต่างๆ ลดน้อยลง และผู้ป่วยก็มีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น แต่ทั้งนี้นะคะต้องยอมรับค่ะว่าผู้ที่มีชีวิตยืนยาวมากขึ้นตรงนี้บางส่วนมักจะมีความพิการตามมาด้วยค่ะ เราลองมาดูข้อมูลสถานการณ์ด้านคนพิการในประเทศไทยของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กันหน่อยนะคะ โดยข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ได้ระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่นะคะ 295,205 คน แบ่งเป็นผู้ชาย 194,210 คน หรือคิดเป็น 52.22% และผู้หญิงค่ะจำนวน 1,000,995 คน หรือคิดเป็น 47.78% ค่ะ ซึ่งในผู้พิการทั้งหมดนี้นะคะ เรายังพบว่าประเทศไทยเรามีผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยสูงถึงร้อยละ 55.41 หรือ 1,160,898 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นจาก 5 ปีที่ผ่านมา นั่นคือในปีพุทธศักราช 2559 นะคะ ตอนนั้นเรายังมีผู้สูงอายุที่มีความพิการร่วมด้วยอยู่จำนวน 812,825 คน คิดเป็นร้อยละ 49.5 ของคนพิการทั่วประเทศค่ะ ในผู้พิการทั้งหมดนี้นะคะ เราจะพบความพิการทางการเคลื่อนไหว หรือทางร่างกายมากที่สุด รองลงมาคือความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายและทางการมองเห็นตามลำดับค่ะ ส่วนสาเหตุใหญ่ของความพิการนะคะ ก็คือเกิดจากภาวะความเจ็บป่วยและโรคต่างๆ ได้แก่ ความดันโลหิตสูง หลอดเลือดหัวใจตีบ ข้อสันหลังอักเสบ โรคติดเชื้อ เบาหวาน ลมชัก และผู้สูงอายุที่มีความพิการร่วมด้วยนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพามากที่สุดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังพบว่าผู้สูงอายุพิการส่วนใหญ่เนี่ยจะประสบปัญหาทางด้านการรักษาพยาบาล ตั้งแต่ขาดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาพยาบาล มีปัญหาขาดกายอุปกรณ์สำหรับคนพิการ รวมถึงสวัสดิการต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่มีรายได้ ไม่มีอาชีพ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือช่วยเหลือตัวเองได้เพียงเล็กน้อย ทำให้ผู้สูงอายุพิการส่วนใหญ่นั้น ต้องพึ่งพาการดูแลด้านสุขภาพและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าสิทธิและสวัสดิการผู้สูงอายุที่พิการที่ได้ขึ้นทะเบียนและมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วในเวลานี้มีอะไรบ้างค่ะ 1. เบี้ยความพิการ ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาท ซึ่งสามารถยื่นขอรับเบี้ยความพิการได้ที่สำนักงานเขต เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.นะคะ ตามทะเบียนบ้านผู้พิการค่ะ โดยคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป จะมีสิทธิ์ได้รับทั้งเบี้ยความพิการและเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ 2. บริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนการทางการแพทย์ เช่น การตรวจวินิจฉัย การตรวจทางห้องปฏิบัติการ และการตรวจพิเศษด้วยวิธีอื่นๆ การให้ยาและหัตถการพิเศษอื่นๆ เพื่อการบำบัดฟื้นฟู รวมถึงการให้บริการเกี่ยวกับกายอุปกรณ์เทียม กายอุปกรณ์เสริม เครื่องช่วยความพิการ หรือสื่อส่งเสริมพัฒนาการค่ะ 3. การลดหย่อนภาษีเงินได้ สิทธินี้นะคะมีให้สำหรับผู้ที่ดูแลคนพิการที่มีรายได้ และต้องเสียภาษีเงินได้ โดยมีสิทธิ์ได้รับการลดหย่อนภาษีเงินได้คนละ 60,000 บาทค่ะ 4. บริการด้านสวัสดิการสังคม เช่น สนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกที่บ้าน หรือสถานที่พัก หรือจัดหาสถานที่เลี้ยงดูสำหรับคนพิการที่ไร้ที่พึ่งเป็นต้นค่ะ 5. บริการเงินกู้ คนพิการหรือผู้ที่ดูแลคนพิการมีสิทธิ์ขอกู้เงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อการประกอบอาชีพอิสระได้นะคะ โดยกู้เป็นรายบุคคล คนละไม่เกิน 120,000 บาท ทั้งนี้นะคะ หากประสงค์จะขอกู้ยืมเงินเกินกว่าวงเงินที่กำหนด ก็จะมีการพิจารณาเป็นรายๆไป หรือจะกู้เป็นรายกลุ่มก็ได้นะคะ โดยท่านสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติม และรับบริการกู้เงินเพื่อประกอบอาชีพได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.ทุกจังหวัด หรือถ้าท่านอยู่กรุงเทพนะคะ สามารถติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ถนนเศรษฐศิริเขตพญาไททั้งนี้นะคะ ท่านจะต้องเตรียมเสนอโครงการและเหตุผลว่าจะนำเงินกู้ไปทำอะไรด้วยนะคะ ทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ คือสิทธิและสวัสดิการผู้สูงอายุพิการในเบื้องต้น ที่เราเห็นว่าผู้สูงอายุพิการและผู้ดูแลควรได้รับรู้ แต่หากท่านเป็นผู้พิการที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุ ก็ยังมีสิทธิและสวัสดิการอื่นๆอีกนะคะ เช่น สิทธิทางการศึกษา การฝึกอาชีพ การจ้างงาน เป็นต้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้ผู้สูงอายุที่มีความพิการ หรือผู้ดูแลได้รับรู้สิทธิและสวัสดิการต่างๆ เพิ่มมากขึ้นและถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่ผู้พิการ แต่หากมีข้อคิดเห็นดีๆ เพื่อนำไปสู่การจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุพิการ เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ มาร่วมกันสร้างสังคมสูงวัยที่ยั่งยืนกันนะคะ สวัสดีค่ะ